สวัสดีครับ ตอนนี้เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเก้านาทีของวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ จะพามาชมต้นพันธุ์ หม่อนดำออสตุรกีนะครับ ทางสวนได้จัดเตรียมนะครับ ต้นพันธุ์หม่อนดำออสตุรกีเตรียมจะส่งให้กับคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับ ที่ติดต่อทางสวนเข้ามานะครับ วันนี้เตรียมจะส่งให้นะครับ ฟอร์มรากสมบูรณ์แข็งแรงทะลุถุงนะครับ ชุดนี้พร้อมปลูกเลยนะครับ ฟอร์มต้น ฟอร์มรากสมบูรณ์มากนะครับ สังเกตนะครับในถุงนะครับ เวลาจะส่งทางสวนจะไม่ให้ดินแห้งนะครับ ทางสวนจะให้ ชุ่มนะครับ โดยที่ไม่ให้แฉะจนเกินไปนะครับ เวลาจะส่ง ต้นพันธุ์ค่อนข้างสวยนะครับ นะครับ ขนาดต้นขนาดเล็กนะครับ แต่ ออกลูกแล้วนะครับ แตก นะครับ ออกออกผลแล้วนะครับ ฟอร์มสวยๆเลยนะครับ ถ้าเขาสมบูรณ์นะครับ เวลา ลูกแก่เต็มที่นะครับ เขาจะมีลูกผลที่ใหญ่นะครับ รสชาติจะหวานมัน <laughs> นะครับ หวานมันกรอบนะครับ ท่านที่เป็นเบาหวานความดันทานได้นะครับตัวนี้ นะครับสำหรับ หม่อนดำตุรกีชุดนี้นะครับ จะทำการจัดส่งให้กับ คุณพี่ที่บ้านนามึนนะครับ ตำบลไร่น้อย อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ความสูงก็ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับ หากเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ต้นพันธุ์หม่อนดำออสตุรกีนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจสวนธนพัฒน์ สกลนครนะครับ เข้ามาได้นะครับ หรือจะโทรศัพท์มาหมายเลข ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า แอดไลน์นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์มาได้เลย นะครับ ทางสวนก็ยังมี ต้นพันธุ์นะครับ ฟอร์มสวยๆ ฟอร์มรากสมบูรณ์แข็งแรง นะครับ พร้อมปลูกนะครับ พอที่จะมีแบ่งให้กับพี่ๆอยู่นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดตามทางสวนนะครับ ติดตามได้ทางช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat Garden นะครับ ทางสวนก็มีข้อมูลข่าวสารอัปเดตความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดพี่ๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปกดติดตาม กดแชร์นะครับ กดถูกใจด้วยนะครับ